ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ผม น้าอาร์มสปอยนะครับผมก็ จะมา ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องช่องที่ห่างหายไปนาน นะครับ ก็ความจริงแล้วคือผมจะเลิกทำคอนเทนต์ การสปอยอนิเมะตั้งนานแล้วนะครับ มันมีเหตุผลหลายๆอย่างนะครับ ที่จะเลิกทำแต่ว่าไม่ได้มาประกาศหรือว่าบอกอะไรนะครับ ก็ผมจะเปลี่ยนคอนเทนต์จากสปอยอนิเมะเนี่ยไปเป็นการท่องเที่ยวแทนนะครับผมรีวิวสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่า ลงที่เที่ยวแทนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะบอกลาชื่อน้าอาร์มช่องน้าอาร์มสปอยนะครับผมจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นเที่ยวทิปนะครับผมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ ธรรมชาติบำบัด หรือสถานที่ที่มันน่าสนใจต่างๆนานาของประเทศไทยนะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะมาชี้แจงอะไรเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ติดตามนะครับ ติดตามอยู่นะครับผมที่ผมหายไปนานแต่ก็ยังทักมาในส่วนตัวนะครับผมหรือว่า ยังมีทาง TikTok อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมลงคลิปใน TikTok ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับผมเมื่อก่อน แต่ว่าหลังๆที่ไม่ได้ทำเนี่ยเพราะว่ามันติดหลายอย่างนะครับ ผมก็ ตอนนี้เพิ่งเรียนจบนะครับ ผมเพิ่งเรียนจบแล้วก็กำลังหางานทำนะครับกำลังช่วงนั้นที่หายไปก็คือวุ่นเกี่ยวกับโปรเจกต์นะครับผมเลยไม่มีเวลามาให้ตรงนี้เลย ครับผม แล้วก็มีหลายๆปัจจัยนะครับ ทั้งเหนื่อยด้วยอะไรด้วยต่างๆนานานะครับ ผมคิดว่าตัวเองในตอนนั้นยังไม่สามารถทำไหวนะครับ ยังไม่สามารถแบ่งเวลาถูกหรือว่ายังไม่สามารถทำอะไรพร้อมกันได้นะครับ ผมยังไม่สามารถชนะ อะไรหลายๆอย่างในตัวเองได้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผม ก็ฝากติดตามผลงานใหม่ๆที่กำลังจะเริ่มทำตั้งแต่ นี้เป็นต้นไปด้วยนะครับ ถ้าอะไรยังไง ก็เดี๋ยวมาบอกอีกทีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็เรียนจบแล้ว อยู่ในช่วงกำลังหางานทำอยู่นะครับผมก็ทำตรงนี้เป็นอาชีพเสริมไปก่อนนะครับ ถ้าได้ไม่ได้หรืออะไรยังไงก็ทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตาม การสปอยอนิเมะมาตลอดนะครับ ถึงจะดีแล้วก็ไม่ดีแต่ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆครับ ผมไม่คิดว่าคลิปของเด็กคนหนึ่งจะ mass ไปถึงทะลุ 100,000 วิว 160,000 ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่คิดว่าตัวเอง มันจะ mass ขนาดนี้นะครับ คลิปที่ทำโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นภาพไปดูคลิปนี้ ครับ ก็แม้จริงๆคลิปนี้ทำให้ รู้สึกตอนนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปมาก รู้สึกอยากจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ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  ลิ้นพัน ทำออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่าก็นะทุกคนมีปัญหาของตัวเองนะครับผมที่เราสามารถเล่าได้แล้วก็เล่าไม่ได้เนาะ ก็ผมจะแนะนำตัวเองนะครับว่าผม ชื่ออาร์มนะครับผมอายุ 20 กำลังเข้า 21 นะครับผมก็ยัง มองว่าตัวเองยังเด็กอยู่ในหลายๆด้านนะครับผมก็เพิ่งเข้าวงการ YouTube ศึกษาอะไรต่างๆนานามากสมควรนะครับผมพอมากพอสมควรอยู่ ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลย ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับ ที่ส่งผมมาถึงจุดๆนี้ที่ส่งผมเข้ามาวงการนี้ได้นานถึงขนาดนี้นะครับผม ก็ทุกวันนี้ผมก็ยังมีคลิป เวลาไปไหนก็ยัง ชอบการพูดแล้วก็ชอบการทำ YouTube อยู่นะครับ ก็ศึกษามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ว่างแล้วก็มีเวลาแล้วก็ จะกลับมาทำอีกนะครับผมในระหว่างที่เรารองานมีงานนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ฟังมาถึงจุดๆนี้ผมก็มาไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ก็หมดแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะครับ ต่อไปนี้ผมก็จะตั้งใจทำคลิป ใหม่ๆออกมาให้มันดูดีขึ้น ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้มีความรู้อะไรต่างๆนานามากขึ้นนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจริงๆนะครับขอบคุณครับ ถ้าไม่มีพวกคุณก็จะไม่มีผมในวันนี้เลยครับผม ขอบคุณครับ